สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสู่ขุสุขคนครับพ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับพี่น้อง มาพี่น้องมามื้อนี้พาพี่น้องไปกินหอยเชอรี่สีทองนะครับ หอยเชอรี่สีทองต้มเรียบร้อยครับในครัวน้องสาวพี่น้องสาวจัดการไปถ่ายอยู่ มาแบบราดน้ำจิ้มรสเนาะพี่น้องเนาะพี่เบิ่งติพี่น้องต้มแล้วใหม่ๆหัวมีแต่หัวงามๆใหญ่ๆโอ้หน่วยนี่เบิ่งติพี่น้องพุ่นนะโอ้หน่วยใหญ่แต่ว่าหัวบ่ใหญ่พี่ม้วนนี่หน่วยน้อยหัวใหญ่เออเออโอ้ยเออเออเพราะว่าเบิ่งพี่พี่น้องต้มใส่ใบบักกูดต้มใส่ตะไคร้นะครับเบิ่งพุ่นนะหัวอันนี่นี่หน้าตัวนี้คือเต็มดีแท้เอา
น่าเต็ม
ตักใส่โลดมันร้อนต้องต้องเอาไปใส่น้ำก่อนเด้
เอาเอาอันนั้นรินรินน้ำออกก่อน
ฮะ เออรินน้ำใส่รินน้ำออกก่อนใส่รินน้ำนะเออต้องรินน้ำออกก่อนพี่น้องคันซั่นบ่ได้พี่มาเบิ่งเครื่องเตรียมอันเฮ็ดน้ำจิ้มน้องสาวว่าสิจัดการน้ำจิ้มให้ว่าซั่นถือกล้องถือกล้องบ่บ่อันนั้นปานใดเอาเฮ็ดให้เบิ่งดีกว่าว่าซั่นเอาแล้วแต่ <laughs> เออบ่าวท้าวว่าสิเฮ็ดมันก็มีบ่หลายดอกพี่น้องเครื่องเฮ็ดน้ำจิ้มก็มีกระเทียมพริกแล้วแต่ความอ่ามักว่าเฮามักเผ็ดมักบ่เผ็ดนะครับแล้วก็มีบักนาวพี่น้องบักนาวใหม่ๆเลยจากสวนปิดมาว่าหั่นนี่กับหอมชีหรือว่าไอ้หอมป้อมบ้านเฮานะครับชูรสพี่แล้วก็น้ำน้ำตาลนะครับกับน้ำมะขามเปียกเพื่อให้มีน้ำหลายครับใส่เพื่อให้มีน้ำหลายเอาเดี๋ยวจักหน่อยมาเบิ่งวิธีการเฮ็ดนะครับเอออืมอันนี้ก็ยังหลายอยู่พี่น้องแมงอันนี่
อืมน่ะ
แมงอีหยังล่ะแมงมีแมงมีเบิ่งพี่น้องเดี๋ยวจิ้มซอยกันก่อนจิ้มออกมาเนาะเบิ่งพี่น้องหอยหอยเชอรี่สีทองสามกิโลแกะแล้วเหลือซ้ำนี่
สามกิโลครึ่ง
<laughs> สามกิโลครึ่งอีก
ยังมีครึ่งอีกนะ
โอ้ยเอาทักทายพี่ทักทายน้องแล้วบ่ทักทายพี่ทักทายน้องก่อน
สวัสดีค่ะ
อ้าวมากระแตหน่อยเพิ่นสิจัดให้บ่าวท้าวว่าสิเฮ็ดเองเอ้าบ่ถือดอกเพิ่นว่า
ตำพริกกับกระเทียมก่อน
อืมเนื้อคือกรุบๆดีแท้
อืมอืมตีกัน
บ่เหนียวเลยเนี่ย
ฮะตีกัน
โอ้ ตีกันอืมเอาให้พี่น้องเบิ่งก่อนพี่น้องเพิ่นถามมาว่าเฮ็ดจั่งใดเฮ็ดน้ำจิ้มจั่งใดเพิ่นว่านี่ล่ะพี่น้องเฮ็ดแบบสูตรง่ายๆครับบ่ได้อิหยังมากมายบ่ได้พิถีพิถัน <laughs> และก็บ่มีสูตรตายโตพร้อมพี่น้องแบบง่ายๆคือเฮ็ดกินทั่วไปนี่ล่ะพี่น้องอ่าตำกระเทียมแล้วแต่ว่ามักน้อยมักหลายบัดทีนี้ความเผ็ดเด้พี่น้องใส่พริกตามแบบผู้ใดมักเผ็ดก็เผ็ดผู้ใดบ่มักเผ็ดก็ใส่น้อย
อื
<laughs> ถ้ามีพริกขี้หนูใส่แฮ่งคักเนาะ
ม
แต่ว่ามื้อนี้เอาแบบตำครับพี่น้อง ตำให้พี่น้องเบิ่งนำ ปกติก็ถ้าเพิ่นบ่นั่นก็ปั่นเนาะ
แม่น ปั่น
อ้าว พู้นน่ะ โอ้ย พริกเครื่องครกพี่น้องเอ้ย เอาเบิ่งแหลกบ่น้อ คือตำน้ำจิ้มเฮ็ดน้ำจิ้มแล้วพี่น้องนี่ ตัวนี้ก็สิเอาใส่ถาดนี้นี่ ใส่ถาดนี้ โอ้ ฝูงบินตำมาถ่าแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> ใส่ถาดแล้วก็เทน้ำจิ้มราดเลยพี่น้อง ซดเลยบัดนี้บ่ต้องจิ้ม เพราะว่ามันบ่สะใจเด้ <laughs> บ่ต้องจิ้มเลย เอาเอาแหลกส่ำนี้ล่ะ เอาแหลกคักหลาย มา มาเบิ่งวิธีการปรุงครับพี่น้องบัดนี้ โอ้ ฝูงบินตำนี่ก็คักพี่น้อง นี่ล่ะ คันอยู่บ้านเฮามันก็มีเป็นธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะ ฝูงบินตำก็ได้ เลี้ยงใส่นี่ไว้อย่างดีแล้วบัดนี้ เดี๋ยวก็เทลงนี่ โอ้ย ไปซดคักๆเบิ่ง ใส่น้ำมะขามเปียกครับพี่น้อง น้ำมะขามเปียกนี่มันสิมีแบบแบบขวดเพิ่นขายก็มีตัว น้ำตึกเก็ก เอาแบบนั้นก็ได้พี่น้อง
อันนี้ฝีมือคั้นเอา
คั้น <laughs> คั้นน้องสาวคั้นพี่น้อง
บ่ได้ต้ม
บ่ได้ต้มเลยแม่นบ่
บ่
โอ้ นัวคักนัวคัก เอ้า นัวก็กินตามนัวตั่วเนาะ
เปรี้ยวคักเลย ล้างอยู่ดอก
อืม ใส่ตัวนี้พี่น้อง ชูรส เอ้า ขอโทษขออภัยพี่น้อง เอื้อมมา เอื้อมมาจับเอาบักนาว น้ำตาลนำจักหน่อย อ่า บ่เน้นหวานแรงนะครับ เน้นนัว เน้นนัว
นัว
พี่ของแท้จากไหเลย จากกระปุกแหม บ่แม่นไห อืม แม่งอันนี้ก็ได้ เอาให้พี่น้องเบิ่งแบบยาวๆเรียวๆเนาะพี่น้องเนาะ บ่ตัดเป็นฉากเป็นตอน เอาแบบยาวๆเลยพูน เอาหัวตอนน้อยได้ลงไปพี่น้องเอ้ย คือแบบ เขาเรียกว่าจั่งใด บ่าวท้าวว่าเนาะ มันสินัวกว่ากันพี่น้อง มันสินัว เอาหอมลงบ่บัดนี้
ใส่หอมลงไป
ใส่หอมลงไปพี่น้อง บีบบักนาวใส่นำติ คือบ่ใส่บักนาวก่อนจั่งคนเทื่อเดียว เบิ่งสีสันพี่น้อง ส่ำนี้ก็คาดว่าแหละนะ บ่าวท้าวว่าเนาะ <laughs> คาดว่าแหละพี่น้อง สิเปรี้ยวๆจี๊ดๆจักหน่อย อื้อ ทิ่มใส่โลดเปลือกมันนั่น เออ
บ่ขมดอก
เนี่ย
ใหม่ใหม่จากต้น
บ่ขมใหม่ๆอยู่ ใหม่ๆจากต้น
แต่มันจะส้มบาด
นี่ส้มแล้วบัดนี้
จัง
อื้อ ใส่อันบ่วง
บ่วง
บ่วงน้อยเออเอามา
ยังบ่ อ่า
เออ
โอเค
ซิมเบิ่ง บ่าวท้าวซิมแจ่วก่อนพี่น้อง อู้ย พู้นน่ะ ตานัวเด้อ อืมอืมเปรี้ยวพอดีเลยเพราะว่ามันมีน้ำมะขามนำเอาราดตรงนี้เลยนี่ราดตรงนี้เลยเอาพี่น้องเบิ่งราดตรงนี้เลยพี่น้องบัดนี้
จับครกก่อน
อืมจับครกดีๆเลยพี่พี่ราดแล้วราดแล้วพี่เอออืมพูดนะโอ้ยคักหลายไปพี่น้องไปไปเสบแซมกันกับบ่าวท้าวครับบัดที่นี่เอามามาพี่น้องมาเรียบร้อยแล้วนะครับเอาเทราดลงไปเลยเบิ่งพุ่นหัวกรุบกรุบเลยแหละนี่หอยเชอรี่สีทองสีออกเหลืองๆน้ำห้วยน้ำอันหนองบ่ค่อยมีตัวพี่น้องอันนี้เพิ่นเลี้ยงนะครับมันสิแบบเนื้อมันสิพลอยเนาะเนื้อมันสินุ่มเนื้อมันสิกรุบเอามาผักกับจากสวนน้องสาวนี่ล่ะสลัดสลัดน้อยนะครับผักอันกันจองนะครับผักพายใหญ่นะครับกับผักกาดกับผักหนอกนี่ผักหนอกใบบัวบกเอาหันหลังใส่หนองให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลงมาบ่เว้าหลายอย่าห่างพี่น้องมาเด้อพี่น้องเด้อสู่คู่สู่คน อืมกรุบกรุบสามกิโลครึ่งสามกิโลครึ่งจิ้มออกเหลือซ้ำนี่โลละโลเทิงเปลือกเลยพี่น้องโลละร้อยกว่าบาทเองเชอรี่สีทอง
อืม ผักก็กำลังอ่อน อืม คือกันกับตำเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่านี่คือเอาจิ้มราดเลย อืม จวดจ้าดดีตัวละพี่น้อง อืม อิหยังน้อ ผักสลัดตัวนี้กำลังพอดีแซ่บ โอ้ถ้าบ่มีเผ็ดอันผักนี่เผ็ดคักเลยพี่น้อง <laughs> เคี่ยวออกมาก่อน เฮาดีนะ <laughs> แข่งกับเกลือพี่น้อง มะละเขาบ่ทันปรุง <laughs> อืม ผักนี่พอดี แซ่บ มันสิออก ขมๆ เห็นว่าขมๆจั่งใดพี่น้อง ขมๆหวานๆจักหน่อย อืม สุดจะรส พี่น้องว่า บ่แม่นเป็นหนอนหรอบ่นั่น <laughs> กินผักหลาย อืม จุดจวดคักพี่น้องเอ้ย อืม ก้านมัน ก้านมันแข็ง กินได้แต่ดอก <laughs> อืม บอกเลยว่า จวดจ้าดครับ <laughs> จวดจ้าดอีหลีพี่น้อง อืม อืม กรุบๆดีครับเหงื่อแตกเหงื่อแตนเลย <laughs> อืม โอ้ย ปาด ความจวดนี่สุดยอดเลย เบิ่ง อีกจักคำก่อนนะพี่น้อง อืม เอาอีใส่ให้เบิด เนาะ ฮาดจวดคัก อืม พี่ซบแดงเลยบ่าวท้าว เอา เรียบร้อยพี่น้องบรรยากาศในมื้อแลงเอามาฝากพี่ต้อนน้อง จักเสียงหยังต่อเสียงหยังแหน่ <laughs> เออเป็นอ่อนๆอยู่พี่น้อง เอาขอบคุณพี่น้องนะครับที่เกียรติติดตามรับชมบ่าวท้าวคลิปนี้นะครับหอยเชอรี่สีทองราดน้ำจิ้มป๊าดเบิด เบิดลิตรน้ำเย็นละมาคักเลย อืม อ่าเป็นแห้งพี่น้องเอา หอยเชอรี่สีทองนะครับราดน้ำจิ้มเผ็ดๆจวดๆจวดอีหลีนะครับก็ฝากพี่ต้อนน้องคือเก่านะครับ ที่ไลค์ที่แชร์ที่คอมเมนต์ก็ในคอมเมนต์นะพี่น้องบ่าวท้าวก็ พยายามนะครับ ตอบพี่น้องนะครับสู่ผู้ทุกคนที่คอมเมนต์มานะครับก็ตอบช้าตอบ อันนั้นแน่ก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อช่วงนี้ก็ช้าแน่นะครับเอา สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากพี่ต้อนน้องคือเก่านะครับมักกะไลค์ถือใจกระแจบ่าวท้าวนี้นะครับเด้อสำหรับมื้อนี้ครับสวัสดีครับ